ใครเคยทอดกุนเชียงมั่งกะเธอ นี่ฉันทอดเธอแล้ววันเนี้ยฉันไม่ใช่ใส่น้ำมันนะ เป็นน้ำมันที่ออกมาจากกุนเชียงนะคะ เนี่ยเวลาทอดฉันใส่น้ำลงไปเถอะวันนี้ฉันรินเพลินไปนิดนึงน้ำจาบท่วมกุนเชียง <laughs> แต่ว่าฉันก็ไม่เทออกแล้วนะเพราะว่าฉันเตือนมาตีเซ่ฉันก็ทำแบบแคบๆกันฉันเปิดไฟแรงๆเถอะ แล้วแกมิ่นไม้เวลาเตอว่าตึงกับปัด คิดว่าปัดไม่ได้หยุดเลยเตอปัดจนว่าหน้าแมงตึงกะเตอเลยน้ำมันเดี๋ยวออกมาจากกุนเชียงตา นี่ฉันไม่ได้ใส่น้ำมันเลยนะเธอแต่ว่ากา เนี่ยกุนเชียงแต่ว่าเขาใส่เนียนใส่มันมั่วนะตึงก็ใส่น้ำตาลเพราะว่ามันจะออกหวานหวานใช่ไหมคะเธอตึงเวลาพัดนั้นเธอต้องว่า แคบแคบพัดนั่นเถอะเพราะว่ามันติดกระตาแต่ว่าข้างหลังใช่ไหมอะตึงมันจะไหม้ก่อนเลยฉันกับปัดลูกเดียวเลยเตอ <laughs> ฉันฉันกลัวมิ้นไหม้ ตึงเนี่ยเพราะว่า มันเหลืมซี่ปะเนียนเธอเนี่ยตึงกะเอาออกมาเตอเลยตาน้ำมันที่อยู่ในกระถาอัน เออนั่นแหละแต่ว่ามันออกมากุนเชียงนั่นเธอตึงกุนเชียงอันหนุ่มนะคะเวลากินนี่คือว่า ไม่แกล้งอร่อย